สวัสดีคราฟอะละเวงบังลาบาติติขันซามากาอาบีเนตระซาลอปอพะเชติขันซาล,ลิงกูเตจา,าไปมาဖြစ်ပါတယ်โอเคဒီမှာဆိုရေမို့ທີ4တิขันซาလေဖြစ်ပါတယ်ဖ ায় ာဌနာທີประสงค์สระอูโอเคนออเคนาะ,ะ,ะ,ะบีเนรสระอูซาโลปอพะเชเวဖြစ်ပါတယ်ซาโลปอเนี่ยคําว่าอออูอูโอเคเนาะอูလို့ทွမ်เมอเลดาบีเนสระอูဆိုရေกออูกู កឧសយគលត្រូវមណកឧគចឧជចឧជដឧឌូដឧឌូតឧតូតឧតូបឧប៊ូបឧប៊ូពឧពូពឧពូអឧឧអឧឧ โอเคเนาะนั่นคอเราจะดูภาพไมกออูกูจออูจูดออูดูตออูตูบออูบูปออูปู่ออูอูโอเคเนาะนั่นคือการอเมซ่าบีเนสระอู่ซาโลปาเชเว็บเชปะเนี่ยซาโลปนะครมาขออูคูขออูสวยเอู๊ลดทอนไหมเนาะขออูคู ขออูชูอ ceksin, swoją swoją chin, อูชูทออูถูทออูถูพออูผูพออูผูฝออูฝูฝออูฝูสออูสูซออูสูหออูหูหออูหูโอเคเนาะอันนี้ดับเีิเนสระอูน่าจะขอลดูภาพไม ขออูคู่ออูชูถออูถูผออูพูฝออูฟูสออูสูหออูหูนมาคูกอันนี้ดบบบีเนะสารอูสารป้าในค่ามาขออูคูคออูสวยเยคูลดทวีนเนาะขออูคูงออูงูงออูงู 查五处，查五处，查五处，查五处；逃五兔，逃五兔，拿五奴，拿五奴；爬五坡，爬五坡，翻五副，翻五副；忙五母，忙五母。 야우유 야우 유, 라 a 루라우 u r 우 w 라우 루, r 우 ra w 우 y u r u ru. la w y u l w u y u, u. a w ซออูซุฐอูทุนออูนุพออูพูฟออูฟูมออูมูยออูยูรออูลออูลูวออูวูฮาอูฮูนัดตะคุกกาพยัญชนะที่ประสมสระอูโอเคเนาะจีเนสระอูซาลาปาพาชีเวเป็ดปาเด စလောပောင်းတဲ့အခါမှာအောဦးဦးဦးလို့ထွက်မယ်နော်ဆရအူကတရှိတဲ့ရဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘီနဲ့စလောပောင်းတဲ့အခါမှာအတန်နဲ့ဆွဲပြရမှာဖြစ်ပါတယ်နော်ကောဦးဆိုရင်ကိုလို့ထွက်မယ်ကောဦးကိုจออูจูจออูจูดออูดูดออูดูตออูตูตออูตู បូប <todavía> ូពូពូអូអូអាណតកលរទុផមេកូកចូដូតូបូពូអូ นั่นคู่กันมีแบบยีเนสระอูสระปอลายขามาขออูขู่ขออูสวยขู่ลดทวนแมเนาะแตงโก้ย่าย่ายบีสวยเปียมาพิเศษปะเน้ขออูขู่ขออูถูชออูถู่ออูถู่ออูถู่ออูผู๋ออูผู๋ออูฝู ฟออูฝูขออูสูขออูสูหออูหูหออูหูโอเคเนาะอันนี้ต่บีในสระอูสอยเอขออูขูชออูฉูทออูถูผออูผูฝออูฝูศออูสูหออูหูโอเคเนาะ นัดทุกข์กาอเนกภัยวะเนาะอเนกภัยนั้นสระอูสอย์คออูคูคออูสอย์คูลบถ้วนมั้ยคออูคูงออูงูงออูงูชออูชูชออูชูสออูสูสออูสูทออูทูทออูทูนออูนู นออูนูพออูพูพออูพูฟออูฟูฟออูฟูมออูมูมออูมูยออูยูยออูยูรออูรูรออูรูลออูลูลออูลูวออูวูวอูวู ฮออูฮูฮออูฮูโอเคนั่นคอลำเราจะดูาพไหมข้ออูคูงออูงูชออูชูซออูซูทออูทูนออูนูพออูพูฟออูฟูมออูมูยออูยูรออูรูลออูลู ဝာဦဘူဟာဦဟူโอเคနော်အဲမင်းနစ်စကလောတွေကြီးမယ်ဒီမှာကိုကိုဆိုတော့ကထိုင်လို့ဆိုရင်ငာပေါ့နော်ဒူဒူဆိုတော့ကជីတီနော်ဒေါ်ဦဒူဆိုတော့ကជីတီပူပာဦပူဆိုတော့ကကနာထူထောဦထူထူဆိုတော့ကပိုတီနော်ဟူဟောဦဟူဟူဆိုတော့ကနာရ် งูงออูงูงูสุรกามวยรูรออูรูรูสุรกาอปะขอดูขอออขอดออูดูขอดูออาอดอดอดตาจิตติพายุพออาพายออุยุพายุเลโม,มดายหางูหออาหางออูงูหางูมวยชาดี ปูนาะปออูปูนออานาะปูนาะเลกันามีงูมออีมีงออูงูมีงูมวยชิดิมีสุรากาชิดิงูสุรากามวยเนาะมีงูสุเยหมวย,มยชิดิดูดีดีดออูดูดออีดีดออีดีดูดีดีกาเกาจิถูขา ถูอ <laughs> uh ูถูขออาขาถูขาชิดอโปติโอเคติตะแกซามากอบีเนสระอูบีเนสระอูสลปาพาเชติแกซาแบบဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ติแกซามาပြန်လဲဆိုကြမယ်สวัสดีครับ